สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel นะครับ เรามาต่อ กันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้เป็น EP 3 แล้วนะครับ ที่เรามาเที่ยวเขาค้อ มาเที่ยวเขาค้อยังไม่ถึงเขาค้อเลยไป EP 3 แล้วตอนนี้เราก็ถึง แยกแคมป์สนแล้วนะครับ ถ้าตรงไปแล้วก็ไปที่หล่มสักนะครับ แต่นี้เราจะเลี้ยวขวาเข้าอำเภอ
จบกศ
เขาค้อนะครับ
นภาพจำคือหน้าแม่พ่อ
จุดมุ่งหมายเราก็คือ
น้องที่ยังหลัง
ไป ร้านกาแฟ 180 องศานะครับ
เพื่อหวังสักวันให้คนที่
ก่อนอื่นต้องไปไหว้พระก่อนครับ
ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็น
เข้าสู่อำเภอเขาค้อนะครับ แยกนี้เขาเรียกแยกแคมป์สนนะครับ
ม.3 ยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ
และแล้วเราก็มาถึงเขาค้อแล้วอยู่ในเขตอำเภอเขาค้อแล้วนะครับ
พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลา
รถก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันปกติทำงานนะครับ คนมาเที่ยวก็จะไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ ก็น่าจะเยอะครับ ช่วงนี้เด็กๆก็ปิดเทอมด้วยครับ
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ
จากนี้ไปอำเภอเขาค้อก็ 20 กิโลนะครับ
ลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
ก็จะไปร้านกาแฟ180 องศาแล้วก็ไป แผนรักทะเลหมอกนะครับ แล้วก็ไป ดูดอกไม้ที่ สวนดอกไม้ไฮเดรนเยียนะครับ
เหมือนฟ้าบันดา
ถ้าหากยังไม่ค่ำก่อนก็จะแวะไปวัดผาซ่อนแก้วแล้วก็ไปพิโนลาเต้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า เวลาจะทันไหม
กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ
ตรงนี้ซ้ายมือเรานี่เดี๋ยวผมกลับมาผมจะแวะนะครับเป็น ทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยียนะครับ
หัวหน้า
แต่ตรงนี้ต้องซื้อบัตรเข้าไปนะครับบัตร60 บาท
ลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้อง
ละแวกสองข้างทางนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับส่วนมากก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นที่กางเต็นท์นะครับ มีเยอะแยะเลยครับรีสอร์ทเลือกได้เลยครับมีตั้งแต่ราคาถูกราคาแพงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเริ่มต้นของ high season นะครับตั้งแต่วันที่1 ตุลานะครับ ของทุกๆปีนะครับ ก็จะเป็น high season นะครับเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับ
มาลัง หัน
ถ้าเรามาเที่ยวอย่างวันปกตินี่ครับ จะ ค่อนข้างสบายนะครับคนไม่เยอะ รถลาก็ไม่เยอะแล้วก็ร้านกาแฟร้านอาหารคนก็ไม่เยอะ
พาฝันเมารถมา
ก็แบบเที่ยวแบบสบายๆแบบ ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะครับ
พ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวง
แต่ว่าไหว้พระเสร็จก็จะไป ถ่ายตรงจุดชมวิวหน้าที่ว่าการอำเภอเขาค้อนะครับ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามา คอมเมนต์ต่างๆนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ
เดินตามฝัน
สำหรับช่องผม 7447 Take to Travel ก็จะประมาณนี้ครับขับรถเที่ยวนะครับไปร้านกาแฟไป ไหว้พระมั่ง ไป สถานที่ ต่างๆของแหล่งท่องเที่ยวนี่แหละครับ ส่วนมากก็จะขับรถแนวๆนี้นะครับ
หมอลำจังพับเก็บวุฒิ
ให้ดูถนนหนทาง ของแต่ละพื้นที่นะครับ
เสียงใจที่
แต่ส่วนมากถนนหนทางที่ผมจะไปก็ส่วนมากจะเป็นถนนดีๆนะครับ ไม่ค่อยจะเป็นลุยนะครับ ไม่ชอบแบบคันทรีนะครับ ชอบแบบเรียบๆ
เพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ
ใกล้จะถึงวัดแล้วครับเนี่ย
กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงง
ถนนก็ดีนะครับในตัวอำเภอเขาค้อนี่ก็ถนนก็ดีนะครับ
ลำ หัวหน้า
แต่เราคงไม่เจอฝนแน่นอนครับวันนี้ไม่น่าเจอฝนนะครับ
พอร้องได้บ่
ถ้าเราเลี้ยวขวาไปนี่ก็จะไป
พออยู่พอ
แทนลักทะเลหมอกนะครับ
เก่งคือล้างถ้วย
ไปลงด้านล่างของ อ่างเก็บน้ำนะครับ
ว่าพ่อเพิ่นสิ
เราก็เลี้ยว เบี่ยงขวามาเพื่อจะขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับ
เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงง
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงที่ไหว้พระแล้วนะครับ เราจะไปไหว้พระที่เจดีย์ กาญจนานะครับ
พอร้องได้บ่
ตรงนี้ทำถนนใหม่นะครับกำลังปรับปรุงถนนใหม่นะครับ
อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วย
ขึ้นไปข้างบนอยู่ซ้ายมือเรานี่ก็เป็นเจดีย์กาญจนานะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระเสร็จแล้วค่อยไป
น้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลง
กำลังจะลาดยางใหม่นะครับ
ให้ซอยเชียร์ลาน
ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ผู้หอบฝัน
ถึงแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับเจดีย์กาญจนานะครับ เราก็จะไปไหว้พระข้างในนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถแล้วก็ไปเลยนะครับ
หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ
ก็เป็น จุด อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวชอบมาไหว้พระที่นี่นะครับ นอกจากที่นี่แล้วก็มีวัดผาซ่อนแก้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าเวลาทันผมก็จะแวะเข้าไปครับ ถ่ายให้บรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปไหว้พระด้านในนะครับ เจดีย์นี้ผมเคยมาไหว้อยู่ 2-3 ครั้งนะครับ มีเด็กมาขายของ ที่ระลึกนะ เราเดินเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะ มีธูปมีเทียนนะครับ ให้จุดเทียนนะครับ ใส่กระจานนี่นะครับ แล้วไปอธิษฐาน
ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอล จังพับเก็บวุฒิม.3อย่างนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาล ฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจพองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
ขอให้รวยขอให้รวยเฮงๆปังๆนะ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบัน
ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับ
พาฝันเมารถมาส่ง
ก็ จะเดินทางไป จุดชมวิวเขาค้อนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอเขาค้อนะครับ
กับพ่อ
จากนี้ไปก็ประมาณ1 กิโล
แห่งดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา
หน้าที่ว่าการอำเภอครับ ตรงข้ามหน้าที่ว่าการอำเภอก็เป็นไปรษณีย์นะครับ ที่เขามากางเต็นท์นอน
น้อยตา
ครับ
ดำๆให้เรียนร้องเรียน
ฝั่งด้านหน้าเรานนก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ
มี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์
แล้วเราก็มาถึงอำเภอเขาค้อแล้ว
ผู้หอบ
ไปดูจุดชมวิวกันต่อเลย
มาลัง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมา
ทางซ้ายมือก็เป็นที่ขายของที่ระลึก ขายของต่างๆนะครับ ของชุมชนของ ที่ปลูกในละแวกนี้นะครับ
แห่งดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
ลงมาฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ขายของที่ระลึกนะครับ เด็กๆก็จะมาขายของ นี่ครับ ขายของที่ระลึกขายของ โซเนียนะครับ ของฝากของอะไรเนาะ ที่ระลึกเนี่ยของโซเนียนี่ ของ เหมือนกับของคน ชนเผ่าเนาะ เด็กๆปิดเทอมก็มาขายครับ ช่วงนี้ช่วงปิดเทอม ไปถ่ายวิวให้ดูครับโน่นอ่างเก็บน้ำนะครับ หน้าหนาวนี่หมอกเต็มอ่างเลยนะครับเย็นตรงนี้เนี่ยครับ นี่ เดี๋ยวเดินไปถ่ายตรงอำเภอโลโก้อำเภอเขาค้อครับ นู่นครับอำเภอเขาค้อตรงนั้นก็ลานตรงนั้นก็เป็นถ้าหน้าหนาวเขาก็จะมากางเต็นท์กันนะ ข้างล่างก็จะเป็นมีโรงแรมนะครับ มีโรงแรมเยอะเหมือนกันนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ มีรีสอร์ทมีอะไรนะครับ ซูมให้ดูครับ เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ที่มาเขาค้อก็คือก็ต้องมา เช็คอินที่นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ เดี๋ยวค่อยไปทานข้าวกัน
หัวหน้าเพิ่นถามว่าพอลำพอร้องได้ ต่อไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมคลิป ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ส่งแรงใจมาให้ช่อง 7447 Take to Travel นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงพอดีนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไร ทานกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ